สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม 11x11 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนักบวชหญิงกันนะครับ นี่ครับ นักบวชหญิงเป็นสายใบพิษธาตุน้ำนะครับ เกียร์ฟรีก็จะประมาณนี้ครับ ไม้กวาดทางช้างเผือกนะครับ รองเท้าปีกเมฆ แล้วก็กระเป๋าครับ เกียร์ชุดนี้ก็เอาไว้สำหรับสาย buff นะครับ ตัวนี้ที่ต้องใส่รองเท้าก็เพราะว่าเขาเคลื่อนที่ช้าแล้วก็แร่เยอะครับ status ก็ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ร่างนี้เป็นร่าง Ultra 140 มีพลังเวทโจมตีเดิมอยู่ที่ 970,000 เลือดชีวิตให้อยู่ 3,200,000 ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ความเร็วการเคลื่อนที่ช้ามากเลยนะครับ ผมก็เลยต้องใส่รองเท้าไป ส่วนอัตราใช้ skill ก็ใส่กระเป๋าไปแล้วแร่ธาตุก็จาก 1,700 ลดออกมาจากรองเท้าก็เหลือ 1,100 กว่าๆหากกับตัวเกมก็เหลือประมาณ 900 กว่าๆครับ พร้อมกับ buff เดือนนี้ skill ที่1ครับเป็นการ buff แต่ไม่ใช่การ buff หน้าป้อมนะครับ เป็นการแบบเข้าตำแหน่งแล้วค่อย buff เป็นฟื้นฟูเลือด แล้วก็เพิ่มทักษะเพิ่มหลบหลีก skill 2ครับเป็น skill ป่วน ยกเลิกภาวะศัตรูก็คือ stun ครับ stun ทะลุอมตะ 6 วิ ส่วนร่าง hyper เป็น stun 4 วิครับ แต่เราจะได้ร่างแต่เราจะได้ความสามารถ Last Attack มานะครับ แล้วก็ไปดูกันว่ามันจะใช้ดีขนาดไหน ตอนนี้ผมก็คิดอยู่นะครับว่าจะปั้นแม็กดีไหม เพราะว่ามันเป็นทางป่วนมันไม่ใช่ตัวแบกนะครับ มาอยู่ที่ด่าน 400 ด่านเรามาอยู่ที่ด่าน 396 นะครับ ครับด่านทดสอบ แล้วก็ไปเลย มาทดสอบดูนะครับว่ามันจะ skill ดีขนาดไหนนะครับปล่อยไปเดียวความเร็วเคลื่อนที่ก็วันนี้ผมกด auto ครับ เคลื่อนที่ก็ช้านะครับนี่ครับลาก skill มาแล้ว buff ก็ stun ครับโอ้โหไม่ทะลุนะครับ ไม่ได้ลึกขนาดนั้นครับแค่ stun แค่หมูข้างล่างนะครับ stun อีกแล้ว stun แค่ถึงนี้นะครับ ไม่ได้ไปไกลถึงทะลุข้างหลังเลยครับตอนนี้เป็นตัวป่วนนะครับ ไม่ใช่ตัว PK damage ก็เลยจะไม่มีเท่า Goblin Slayer นะครับตอนนั้นเป็นตัวแทงนะครับ แล้วก็มีพลัง damage นิดหน่อย ครับก็ stun ประมาณนี้ ผมก็คิดอยู่ว่า จะเอาปั้นแม็กดีไหม เพราะทีมผมก็มี แม็กแล้ว 4 ตัวนะครับ มีจระเข้แม็กเทโบบิน ตุริยางครับ บาวไฟ ผมก็จะลองเอาไปตี PVP ดูนะครับ เรามาเปลี่ยนทีมกันก่อน ทีมแรกครับใส่ไปก่อนครับ นักบวชหญิง ส่วนนักธนูนี่ครับผมก็จะมารีวิวทีหลังนะครับ ใส่ไปไว้เฉยๆเผื่อ buff นะครับ แล้วก็ ใส่เป็นโคนี่ เฮ้ยเชลลี่ ชัดกันครับ บาวไฟ วอจระเข้มูลดุริยางครับเทโอบินไว้ข้างหลังครับ ที่ผมก็จะประมาณนี้อ๋อจะลืม โทษครับ ใส่มาเป็น เชลลี่นี่ครับ ดาวินชีครับ นี่ครับ ตัวเมื่อกี้ก็จะเหมือน skill ของตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้จะทะลุอมตะเหมือนกันครับ แต่ stun 10 วิ นี่ก็มี buff ฟื้นฟูครับ แต่ความสามารถ hyper ก็สุดยอดเหมือนกัน ต้องรอ buff แล้วก็จะไปทดสอบตัวใหม่กันใน PVP นะครับ มาตี PVP กัน มาดูว่ามันจะกำลังขนาดไหน นี่ผมก็อยู่ทอง3ครับ ไม่มีเวลาไต่ขึ้น ทีมนี้ก็ดูแล้วก็ สู้ได้ครับ เราใช้ ตัวบินเอา เราลืมเปลี่ยนทีมครับ อยู่ทีมหนึ่ง ไปครับผู้พิทักษ์ไม่ต้องใช้แล้วครับ ปล่อยไปก่อน เอาไปครับตัวใหม่ นี่ครับสตันไปแล้ว เอาตัวไปก่อน ตัวบินก่อน แรงอยู่ประมาณที่900ครับ ใช้มา โอ้ย100ครับไม่ใช่900ก็สตันนะครับ ใช้ยิงให้เขาสตันเลย ครับความสามารถก็คือ การตัดเลือดครับ มี พยายามว่าจระเข้แล้วก็บาไฟครับดูครับ ที่เขาเริ่มไม่มีตัวตัดเลือดเราเราก็ที่จะทำดี ลังเลว่าจะ ใช้ตัวไหน ไม่ได้อยู่ ใช้ตัว เขาได้ไปเลย ชนะไปแล้ว แล้วผมก็เริ่มใหม่ครับ ก็ติดความสามารถ hyper ชนะไปที่เรียบร้อยครับไม่ดีนะความสอง ลองตีสตาร์ดูกับทีมนี้มีเมลิโอดัสนะครับกับมิลิม เขาก็เป็น damage 3ธาตุ เรามี นักบวชหญิงครับ จัดการมิลิมได้อยู่ ไปก่อนเลยครับ ทีนี้ ที่เราก็ ดักได้นะครับพวกมันเราไป ไม่ใช่ตัวเก่งนะครับ ตัว ก็ รูปผมก็เลือกใส่
Fire!
ไม่สู้ครับ ครับ ความเก่ง น่าจะก๊อปปี้
Thunderstorm!
ไม่สู้ครับ ที่ผมมีแบ็คไอเอ็กซ์นะครับผมก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวใหญ่ ครับเห็นไหมเขาก็ ไม่ค่อยได้ปล่อยตัวแล้วนะครับ เขาโดนตัดแร่ออกหมดแล้ว ก็ได้เพียงแค่สายตีนะครับนี่ไม่ต้องมี ก็ชนะ นี่ครับ ดัดผมก็ไม่กลัวครับ ตอนนี้จะลองเอา แบ็กอาร์เอ็กใส่ทีมดูนะครับ skill การผลักของมัน เกรียนมากเลยนะครับ เกียร์ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยมีเกียร์ผมให้เกียร์พวกนี้ไปหมดแล้ว นี่ครับผมก็ใส่เกียร์ให้นี่130 ล้านครับนี่86 ล้าน เกียร์พีก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีเกียร์ เก่งขนาดนั้น ดูกันครับ อีกสักรอบครับฝั่งเขามีเอเลนแม็กครับ กับ ริมารุครับแต่เราก็สู้ได้ครับ นะครับ ไปครับต่อไปก่อนเลย กลับมาแบ็กเอ็กครับ ครับแบ็กเอ็กครับขับไปแล้วนี่ ตัวให้นะครับแบ็กเอ็กแบ็กเอ็กตามไปวิ่ง ครับ ก็ ได้ แล้วก็ไม่ ผู้ขัดครับไม่เป็นไร ผมว่าแล้วล่ะ ครับไม่ได้ที่ ตายแน่นอน ก็สามารถชีวิตเป็นธาตุไฟนะครับ ไปไกลครับเป็นธาตุไม้ ก็ ถ้าแก้ได้ก็สู้ครับ สู้กองหน้าสายชนภูเขาไฟนะครับ ชนะตรงไหนได้นะครับ ผมก็ พยายามสุ่มเพชรอยู่ครับว่าจะสุ่ม เกียร์หรือไม่ผมก็อยากได้เกียร์นะครับนี่ครับ ภาพกำลังน่าสนใจมากเลย เวลาทักษะครับถ้าผมได้มาผมก็ใส่ให้ นักบวชหญิงก็ได้ไม่ก็ใส่ให้ บอสจระเข้ครับส่วนตัวนี้น้ำเต้า เป็นธาตุไม้ผมก็ ใส่ให้ โคนี่เอ้ยแซลลี่ช็อตกันก็ได้นะครับผมก็อยากได้เหมือนกัน เกียร์ที่น่าสนใจมากเลยครับ option ที่ 4 ก็ค่อยไปหากันอีกที มีเพชรเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมมาสุ่มนะครับ ก่อนจบกันครับวันนี้ กาชาไฟหน่อยแล้วกัน สุ่มไปเลย กบดำครับตามล่า ครับแม็ก ดูสิเราจะได้กบดำกี่ตัว กบดำแปดดาวมา ตัวนี้โอ้โหมีครับได้มาได้หนึ่งตัว กบดำแปดดาว โอ้กบ แดงครับกบดำแปดดาว กบดาว แปดดาว โอ้ยัง8 ดาวอยู่เลย ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากผมก็ นะครับก็คุ้มอยู่ครับได้กบดำ8 ดาวมา1ตัว ผมก็ มีอยู่ในคลัง กี่ตัวละมาดูสิ โอ้มีอยู่13ตัวแล้วครับถ้ารวมกบม่วงแล้วเป็น16ตัว หอคอยอีกกบดำ1ก็เป็น17กบดำอีกเอ้ยกบม่วงอีกก็เป็น18ครับ เอากินอีกก็เป็น19ครับ โอ้โห ผมลืมเอาตัวนี้ครับ นี่ครับผมก็สามารถปั้นแม็กได้แล้ว1ตัว สำหรับ นี้เดี๋ยวผมก็ดูต่อครับว่าจะได้ตัวอะไรไหม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ